สวัสดีทุกคนเลยนะก็ผมนาย Remedy Steiner และในวันนี้เนี่ยพวกเราจะมา เล่นเกมที่มีชื่อว่า Monster Hunter Rise Demo เวอร์ชันสองกันนะแล้วก็แน่นอนนะวันนี้ก็เช่นเคยเรากลับมาล่าตัวเสือเพลิงนรกนะหรือคือ Magnamalo นั่นเองอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยผมอยากที่จะมาลองเล่นแบบโซโล่ดู <laughs> แบบคนเดียวใช่ไหมเพราะครั้งก่อนผมผ่านแบบเล่นหลายคนอะไรเงี้ยแบบสี่คนหลุดไปคนหนึ่งใช่ไหมเผื่อใครจำได้เล่นคุยคอน นะในนี้ผมก็เลยอยากจะมาลองเล่นดาบยาวดูบ้างนะครับประมาณนั้นพูดถึงเนี่ยผมบอกก่อนนะว่าผมแค่เดียวไม่ค่อยแน่นมากเรื่องแบบเคาน์เตอร์ดาบยาวนะครับชั้นทวนอาจจะสังเกตว่าผมแค่เดียวโดนบ่อยมากนะครับแล้วก็ตายบ่อยด้วยสำหรับการล่าแมกนาตรงนี้ตอนนี้ผมแบบมาสู้ Rathian ก่อนนะพยายามที่เก็บเกียรตินะประมาณนั้นแล้วก็พยายามที่จะขึ้นขี่กันด้วยจะได้ลากไปสู้กับแมกนาเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลา ประมาณนั้นนะแค่เดีย ขึ้นยากอยู่เหมือนนะตอนนี้ผมมาเพราะว่าผมเล่นดาบยาวก็เลยอ่าต้องชนะหนึ่งนาหนึ่งโดยที่เราแบบไม่ใช้ตัวแมงมุมประมาณนั้น นะแต่ก็นะผมเองแค่เดีย โดนเยอะเหมือนนะเพราะจริงให้พูดตรงผมผมไม่เคย parry ตัว Rathian มาก่อน นะถ้าผมพูดตรงทวนจะสังเกตได้ว่าผมแบบเล่นดาบยาวให้ในห่วยมากนะ นะผมเองก็นั่นแหละนะผมแค่ได้เล่นไม่ค่อยเก่งมาตั้งแต่ตอนช่วง สมัยเวิร์กับแอร์บอลละถ้าใครจำได้นะผมแค่ได้เล่นเวิร์กับแอร์บอลก็ประมาณนี้แหละนะเคาน์เตอร์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วพูดถึงเองเนี่ยเผื่อใครสงสัยเนี่ยตัวดาบยาวเนี่ยมันจะมีท่าเคาน์เตอร์อยู่หลายท่ามันในภาค Rise นะครับที่ผมใช้บ่อยก็จะมี ซี อาร์ บี เก็บดาบแล้วก็ ซี อาร์ กับ A ในการเคาน์เตอร์ประมาณ นะแต่พูดถึงตรงนี้นะครับเออผมก็ขึ้นขี่ได้พอดีนะแล้วก็แมกนาก็เพิ่มเพิ่มมามาพอดี นะก็เลยห่างใส่เลย <laughs> เพราะไหนๆแกก็ย้ายมาละใช่นะปกติก็แปลกแบบนะปกติเออแมกนาแกมักจะไป map สิบสองซะมากกว่าที่ผมเจอนะ นะครับแต่ว่าโชคดีนะว่ารอบนี้แกเกิด map เก้าแล้วแกย้ายลงมาพอดี นะผมก็เลยไม่ต้องเสียเวลาแบบไปตามหาแกประมาณใช่ไหมจะได้ไม่ต้องไม่ต้องแบบเสียเวลาเพิ่มนะเพราะเอาจริงนะเวลาในคนนี้แค่จำกัดมาก นะแบบถ้าเกิดว่าร่นเวลาได้จะช่วยเยอะนะตอนนี้ผมพยายามที่จะเล็งห่างนะแต่ว่าตอนนี้เที่ยงแกฟาดอีกพอดีก็เลยแบบว่าวไปรอบหนึ่งนะแต่ว่าอะไรนะผมแบบตีห่างต่อจะได้ทำให้แบบเดียวตัวไฟแกระเบิดได้นะเพราะปกติเปลวไฟแกจะระเบิดได้ถ้าเกิดว่าเราตีตรงส่วนไฟเยอะพอนะประมาณนั้น ตรงนี้แบบแกแค่เดียว ฟันฟาดกว่าพอดีนะมันก็เลยสามารถเคาน์เตอร์ได้เซได้นะว่าผมแบบตีไม่โดนตัวแกนะก็เลยทำให้เกียร์ไม่ขึ้นแค่ใส่ แต่รอบนี้โดนนะไม่เถียโดนโดนขาส่วนส่วนล่างนะ นะแค่เดียวเนี่ยบางทีก็โดนวันนี้ไม่โดนนะตอนนี้ผมโดนห่างเต็มเลย นะแค่แปลกใจมันนะเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะห่าง นะเมื่อกี้แค่รู้สึกไงว่าแกเล็งแม่นมาก พยายามจ้วงนะครับแต่ว่าก็นะผมก็มีจังหวะเปิดช่องได้พอดีนะพยายามกระโดดขึ้นตรงนี้แกพยายามแบบใช้ คลื่นเปลวเพลิงนะครับแต่ว่าอยู่ในระยะใกล้แค่เดี๋ยวหลบง่ายหนึ่งใช่ไหมเปรียบเทียบกับตอนอยู่ระยะไกลแค่ในเสียวกว่านะแต่ตอนนี้ผมพยายามลองเคาน์เตอร์ดูนะผมตรงนี้แกกลับพอดีแล้วก็จะห่างต่อนะตรงนี้ ดีนะผมแค่เดียวเราเล่นกันบ่อยนะแค่จำได้แล้วว่าแกทำอะไรบ้างปกติแบบท่านั้นที่แค่เดียว ผมเห็นที่ห่างกันก็คือเวลาแกกัดใช่ไหมเหมือนแบบถ้าเกิดแกกัดปุ๊บแกจะห่างต่อเลย นะก็ดีนะว่าตอนกัดแกไม่แรงมากนะผมก็เลยรับได้ damage นะแล้วก็ไม่ล้มด้วย ตอนนี้ผมโดนเต็มนะผมพยายามจะจิ้มแล้วก็พยายามจะเอ่อ parry นะพยายามจะเคาน์เตอร์แต่ว่านะแบบจังหวะมันช้าเกินนะเท่าที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้ผมแบบพยายามเลี้ยงไฟนรกไว้นะแบบจะได้แบบกระโดดไปหาแกได้จะได้ทำให้แกล้มนะเพราะผมยังไม่เคยทำมาตอนนี้ไฟเปลี่ยนเป็นสีชมพูเรียบร้อยผมพยายามจะกระโดดขึ้นไปนะตรงนี้แต่ว่าเพิ่มเพิ่มว่าหัวตัวไฟแกแตกพอดีนะไฟแกระเบิดพอดีเพราะเมื่อกี้ผมมาไปฟันแกแล้วหนึ่งตรงส่วนหลังแกพอดีนะ ตอนนี้ก็ตีหน้าฟรีนะครับแล้วก็ผมพยายามที่จะ พยายามที่จะขึ้นนะครับเออถ้าเป็นไปได้จะได้นะว่าตรงนี้แกถอยหลังพอดีนะครับก็เลยไม่ค่อยโดนหน้านะไม่โดนหน้าพอดีจริงๆแบบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แบบแกพลิกกลับขึ้นมาตรงนี้ผมแบบเคาน์เตอร์ได้พอดีนะครับแต่แสดงนะว่าเมื่อกี้แก ชนพอดีเลยนะก็เลยแค่เดียวย้อนกลับมาไม่ได้รอบนี้ นะก็โดน damage นะแต่นอกก็เก็บเกรดแดงได้นะแลกกันเถิบการแลกนะตอนนี้ก็นะตีได้นะผมสามารถที่จะตีหน้าได้แบบพยายามเล็งหน้านึง นะแค่เดียว damage เยอะกว่าถ้าเกิดว่าผมแบบเล็งหน้าโดน ใช่ไหมถ้าเป็นไปได้ อืมแต่ยังไม่รู้แกทำอะไรตอนนี้นะอันนี้แกกวาดนะ จำจังหวะจนได้ตอนนี้นะดีนะว่าฟันโดนโดนปากกันด้วยนะก็เลยโดน damage เยอะอยู่ใช่ตรงโดยเฉพาะตรงที่เวลาแกมีไฟขึ้นตรงปาก พูดถึงแกก็ย้ายไปนะ map ล่างนะแค่ที่แปลมัน นะเพราะปกติแกไม่ค่อยย้ายไปข้างล่างเท่าไหร่นะถ้าถ้าที่ผมจำได้นะแต่ว่านั่นแหละนะตอนนี้เมื่อกี้ผมแบบตัดไปอะไปเก็บดวงไฟฟ้ามาแล้วก็ปาใส่นะจะได้ทำให้แบบตัวแมกนาแกมีโอกาส stun ง่ายขึ้นถ้าผมตีปากแกไว้แหละนะคือเพราะว่า ดวงไฟฟ้าทำให้แบบทุกอาวุธเนี่ยสามารถที่จะทำให้แบบตัวแมกนามันติด stun ได้ประมาณนั้นผมก็เลยปาใส่นะแค่นี้ไปอยู่อะตรงนี้สติงเรนะผมเคาน์เตอร์ครับ เสียเหมือนนะแอบเสียนิดนึงนะครับจังหวะแค่เดียวต้องแบบเป๊ะนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจำจังหวะพลาดนี่ตายทันที ใช่เพราะผมเองก็ไม่ได้เก็บนี่แต่ผมไม่ได้เก็บพวกแบบ endemic life พวกเอ่อ speed burst ใช่ไปไปเก็บพวกแบบหัวใจไม่ได้เก็บมาเลยนะเพิ่มเลือดนี่ ตรงนี้แบบแกห่างแล้วก็เออดีนะว่าผมแบบ ยังเคาน์เตอร์ได้ตรงนี้นะเป็นห่วงมันนะว่าถ้าเคาน์เตอร์แต่ละรอบนะเพราะผมจังหวะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเทียบความตรง อันนี้ก็โดนอีกครั้งหนึ่งนะดีนะผมยังรอดอยู่หนึ่งนะมีเลือดอยู่นิดหนึ่งยังเหลืออยู่ ไม่งั้นก็ตายฟรีตอนนี้ ตอนนี้ผมเองก็พยายามที่จะฟันตรงตัวแกนะตรงหลังแกเพราะว่ามันมี ไฟขึ้นพอดีนะแต่ว่านั่นแหละนะผมก็แลกกับโดนพอดีนะตรงนี้ดีนะผมแบบยังหลบได้นะ <laughs> เสียวมากใช่ไหมเสียวมากตรงนี้แกอีกรอบหนึ่งนะพยายามที่จะขึ้นขึ้นไฟละ นะตัวจะเห็นดำเสียวมากนะแบบต้องกลิ้งหลบซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะถึงหลบได้ ผมพยายามจะดูว่าแกทำอะไรแต่ว่าเออ แกไม่ได้เล่นอะไรมากเมื่อกี้ผมก็เลยแบบแบบหนีแทนนะเออเพราะผมไม่ชัวร์แกทำอะไรต่อไปนะตอนนี้ผมแบบดูว่าแกจะพุ่งครับแล้วแกก็พุ่งชนจริงด้วย ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยเนี่ยแต่ทุกคนก็จะจับจังหวะเองนะสำหรับท่าพุ่งชนนะ นะแต่พูดถึงตรงนี้แกคำรามแล้วก็แกพยายามจะได้มั้งตรงนี้ใช่เออแกได้บอม <laughs> กระโดดพุ่งลงมาเฉยเลยนะผมก็ไม่รู้ทำไม นะผมคิดว่าระยะเราอยู่ไม่ได้ไกลมากแต่ตอนนี้ผมแบบเอ่อพุ่งไปหาตัวจะได้หลบท่าท่ากวาดแกนะตรงนี้ ดีนะตอนนี้ผมโดนพอดีแต่ว่านั่นนะ parry ไม่โดนนะเช่นเคย ตอนนี้ผมพยายามกด parry เหมือนกันนะกับท่าทัดตบแกนะถ้าตบแกให้ชาหนึ่งก็เลยทำให้แบบจับจังหวะง่ายกว่านะนะแต่ก็อันตรายอยู่นะเพราะว่าถ้าแกแรงถ้าเกิดว่าแกขึ้นไฟม่วงแล้วเกาะเต็มนะตามปกตินะผมแค่นี้ถ้าเกิดผมผมแบบโดนตรงนี้เนี่ยผมน่าตายผมคิดว่าแค่อันตรายนะแบบเล่นเล่นเสียงตอนนี้ผมแบบพยายามที่จะใช้ท่ากระโดดรอบหนึ่งนะครับอันนี้โดนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าผมแบบเหมือนกับโดนแบบตรงส่วนหลังซะมากกว่านะมากกว่าโดนแขนกับตรงหัวแล้วถ้าผมแบบเล็งหัวเมื่อกี้น่าโดน damage เยอะกว่านะครับแต่นั่นแหละนะก็ทำไม่ได้นะอันนี้ผมเองก็พยายามแบบเรียกมาแล้วก็ลงไปนะเพราะตรงนี้แม็กหน้าแกลงไป map หนึ่งนะครับไปอยู่กับ Mizutsune เลยถ้าใครสังเกต <laughs> อยู่ด้วยกันเลยนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันเลยตอนนี้นะครับสองคนนี้นะอารมณ์แบบอันนี้เป็นเฮียมิสึปะทะกับแม็กนาแล้วก็เผลอเผลอว่าตรงนี้แม็กนาแกล้มพอดีใช่ครับแกให้ขี่ได้พอดีแล้วก็ตัวนี้เหมือนกับผมแบบจะพยายามชนตรงเสานะจะได้ขี่ต่อได้แต่ว่านั่นแหละแล้วเพิ่มเพิ่มว่าผมแบบไปชนโดนมิสึพอดีนะก็เลยแบบเสียไปเลยนะจังหวะนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรครับเออถือว่าโชคดีที่ว่ามิสึกับแม็กนาแกลงมาด้วยกันพอดีนะก็เลยผมจะได้ไม่ต้องแบบไปเรียกแม็กนามาเออไม่ต้องไปเรียกมิสึมานะถ้าเกิดเออแกอยู่ใกล้นี้นะเพราะผมรู้สึกว่าผมถ้าเกิดผมแบบไม่ไม่ไม่พึ่งตัวระบบ Wyvern Riding เนี่ยนะผมแค่เดียวตีไม่ทันนะสำหรับส่วนตัวสำหรับผมนะนะครับแต่ก็แหละนะผมเองก็พยายามแบบตีให้ damage ที่สุดเท่าที่ไปได้โดยใช้ Mizutsune แกให้ตีแรงมันสามิสึนะนะแบบดู damage แรกๆอาจจะดูไม่เยอะแต่จริงๆแรงใช้ได้เลยนะสามิสึนะผมว่าส่วนตัวนะตอนนี้เองก็นะพยายามที่จะเล็งแขนนะเพราะตอนนี้แกแขนติดไฟนะแค่ตีให้พยายามหัวให้หัวระเบิดนะพยายามเก็บเกรดแดงนิดนึงนะตรงนี้นะครับแล้วก็แกลุกพอดีนะตอนนี้ผมพยายามที่จะขึ้นขี่แต่ว่าไม่ทันดีนะผมแบบมันมันไม่โดนนะกว่าไม่โดนพอดีนะตอนนี้แกจะระเบิดนะครับแล้วก็นะพอแกระเบิดปุ๊บเนี่ยทุกคนสังเกตได้ว่าเกราะแกจะขึ้นเต็มนะแบบแกจะมีแบบเอ่อมีอะไรงอกขึ้นมาเยอะเลยสังเกตไหมมันจะเปลี่ยนพอสมควรนะตอนนี้อันนี้ผมแบบพลาดเองนะผมพยายามผมโลภอยากที่จะขึ้นหัวแต่ว่านั่นนะครับโดนพอดีอืมผมให้ใจร้อนไปนะนะอันนี้คลื่นนะแต่ไม่เล็งเรานะก็เลยไม่โดนนะแค่โอเคนะตอนนั้นผมเองก็พยายามแบบดูว่าแกทำอะไรแต่ผมแบบไม่ค่อยรู้จังหวะนะแล้วก็เอาจริงนะผมบอกเลยว่าตอนเข้าช่วง map หนึ่งเนี่ยผมบอกแล้วผมแค่เดียวแย่มากเล่นแย่เล่นพอดีเลย <laughs> ผมแบบจับจังหวะไม่ค่อยได้แล้วผมแบบเริ่มโลกไงไม่ใช่ผมเริ่มประมาทบอกผมแบบเริ่มประมาทจริงนะผมแบบกะจังหวะไม่ถูกนะตอนนี้ผมแบบพยายามแบบเออเก็บเกียร์นิดนึงนะตอนนี้แกกัดแล้วแกจะห่างต่อนะแต่ผมรู้ว่าแกห่างก็เลยแบบเคาน์เตอร์ตอนทีแบบ C C R กับ A อะไรเงี้ยนะแล้วก็อันนี้แกสองจังหวะต่อตรงนี้ผมพยายามจะขึ้นขี่แทนนะก็เลยไม่ parry นะนะก็เอาต่อเลยนะดีดีตอนนี้แบบโดนพอดีนะโดนแบบส่วนหลังอะไรเงี้ยพอดีนะก็เลยทำ damage ได้พอควรแล้วก็ตรงนี้หัวแกระเบิดรอบหนึ่งถือว่าดีเหมือนกันนะทำให้หัวระเบิดได้อะไรเงี้ยนะแต่ใช่ไหมว่าตอนนี้ครับเหมือนกับแกเปลี่ยนที่พอดีก็เลย ไม่โดนนะผมก็จะกดแต่ ไม่ได้นะ อันนี้แกหางต่อแล้วก็ผมพยายามที่จะวางกับดักไฟฟ้านะจะได้เล็งหัวให้มันถูกๆนะเพราะผมสเกลผมแบบเวลาผมไม่วางเนี่ย ผมแบบเล็งไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าพยายามจะตีให้มันโดนหัวอะไรผมแบบเล็งไม่ค่อยโดนนะประมาณนี้ ตรงนี้โดนกวาดนะผมพยายามเก็บเกรดแทนนะผมแบบเออโลภอย่างที่ผมบอกนะผมแบบอยากที่จะ เล่นแบบพยายามฆ่าแบบให้มันเร็วนะแต่ว่า แน่ทน ตอนนี้แกเหนื่อยละนะผมเองก็พยายามจะวางกับดักนะเอาจริงตรงนี้ผมไม่ควรวางนะผมคิดว่าผมควรจะตีต่อแต่ว่า นะนะเพราะผมวางปุ๊บผมก็เลยไม่โดนหัวนะเทียน damage ก็เลยเบามากอันนี้เป็นข้อผิดพลาดผมอย่างหนึ่ง นะผมแบบเวลาเหนื่อยผมแบบมักจะวางกับดักไงนะคือมันก็ดีแหละแต่แค่เออผมแบบน่าจะ ตรงนี้ผมน่าจะ damage ก่อนนะครับแล้วค่อยวางเลยน่าจะดีกว่าวางเอาจริงใช่ไหมนะแต่นั่นแหละทำไม่ได้ นะแต่ผมพูดจริงนะตรงนี้ผมแค่เดีย เล่นไม่ค่อยดีอะไรนะตอนส่วนหลังนะถ้าเกิดตอนนี้ผมเล่นดีผมคิดว่าผมน่าจะเล่น ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นจบได้ภายในแบบสิบสามนาทีสิบสี่นาทีนะผมคิดว่าเออแต่ว่าเพราะว่าผมแบบเล่นแย่มากเลยทำให้ผมแบบ อืมพลาดบ่อยมากตอนนี้ นะตอนนี้เองก็นะครับเดี๋ยวแกก็จะคำรามแล้วแล้วก็แกก็จะระเบิดตัวนะ นะพยายามที่จะขึ้นเต็มๆตรงนี้นะที่เรายังเคาน์เตอร์ได้ตรงนี้รอบหนึ่ง นะเอออันนี้แกก็จะห่างนะครับแล้วก็อันนี้ผมพลาดเห็นเทียน ผมพยายามจะกินยาตรงนี้แล้วก็ เรียบร้อย นะเพราะว่าผมกินยาผมก็เลยทำให้ผมแบบวิ่งช้าลงแล้วก็ผมพยายามที่จะม้วนตัวผมเห็นแล้วว่ามันจะตีโดนผมใช่คลื่นมันจะโดนผมพอดีผมก็เลยพยายามจะม้วนตัวต่อมาไม่ทันละ ผมแค่ได้เล่นช้าไปหน่อยใช่ นะอืม แล้วก็นั่นแหละตรงนี้ผมเองก็เสียเวลาอีกมันนะพยายามไปเก็บเลือดนู่นนั่นอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามวิ่งกลับมาตรงนี้โดยเทียบเหลือเวลาประมาณสองนาทีนี้แค่เหลือน้อยมากจริงๆจังหวะตอนนี้ <laughs> นะครับผมเองก็พยายามตีตีหน่อยยังตีโดนหานิดนึงนะครับอย่างน้อยก็ถือว่า ยังพอทำ damage ได้อยู่ใช่ไหมนะตอนนี้แกก็พยายามกวาดนะผมเองก็พยายามที่จะลองดูว่าแกทำอะไรตรงนี้ผมก็เคาน์เตอร์ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ยังดีว่ายังโดนอยู่ใช่ไหม แล้วก็ผมก็พยายามที่จะตีรอบนึงนะครับดีนะตรงนี้ทำแขนแตกพอดีนะครับก็เลยผมเลยไม่โดนหางตรงนี้นะแต่ตอนนี้ผมพลาดอีกรอบหนึ่ง เห็นไหม <laughs> สังเกตใช่ไหมทนเมื่อกี้ผมแบบแค่เดียมีจังหวะผมแบบเก็บดาบช้าไปหน่อยนะครับก็เลยทำให้ผมแบบเคาน์เตอร์ไม่ทันนะผมโดนกวาดพอดีก็เลยตายพอดีท่านั้นแข็งแรงมากถ้าเกิดผมแบบถ้าเกิดเราไม่ได้เก็บพวก endemic life ใช่ไหมถ้าเกิดไม่เพิ่มเพิ่มเรื่องมาก่อน นะก็เลยทำให้ผมแบบโดน one shot ทันที นะอันนี้คือต้องบอกว่าผมพลาดเองนะแล้วก็แกตีทันทีตรงนี้ นะแต่ดีนะว่าแกไม่ได้เล็งผมนะนะตอนแรกผมผมเป็นห่วงไงว่าแกจะเล็งผมนะก็เลยแบบเออแค่เดียวไปแอบหลังหินเลย ซึ่งก็ไม่รู้มันจะมันจะหลบได้ไหมนะแต่ ตัวนี้แกใช้คลื่นนะครับตัวนี้คลื่นเพลิง นะแล้วก็ผมพยายามที่จะหาจังหวะเข้าไปตีแต่แค่เดียวตอนจังหวะนี้พูดตามตรงว่าพอผมตายสองรอบเนี่ยผมแค่เดียวเล่นแบบ ไม่ไม่ค่อยชัวร์มากใช่ไหมประมาณนั้นอารมณ์แบบเล่นแล้วเสียวเครียดประมาณนั้นแหละ นะตอนนี้ผมก็โดนกัดด้วยเหมือนนะครับแล้วก็แกพยายามจะหาตรงนี้นะครับถ้าเกิดตอนนี้ผมโดนคือผมตายนะคือบอกเลยว่า <laughs> คือทุกอย่างที่ผมโดนตอนนี้คือผมตายแน่นอนนะแค่เดียดเครียดมากนะตรงนี้เออแล้วผมก็โดนด้วยตรงนี้นะโดนพูดอีกรอบหนึ่งดีนะว่าตรงหลังแกไม่ไม่มีไฟนะผมก็เลยแบบโดน damage น้อยใช่ไหมเปรียบเทียบกับตอนที่แกมีมีไฟตรงหลังไว้ นะแต่ ตรงนี้ผมพยายามจะเคาน์เตอร์นะครับดีนะว่ายังโดนนะโดนโดนแขนพอดีใช่นะนิดนึง นะตอนนี้ผมเองก็พยายามจะ parry ท่านั้นนะท่าล้มแต่ว่าเออ ผมแบบ ให้เร็วไปหนึ่งนะที่ผมโดนหรือช้าไปหน่อยไปประมาณแหละ นะแล้วก็ตรงนี้เองนะแกก็พยายามจะได้บอกนะให้ดูนะผมเองก็ไม่ชัวร์ผมก็เลยพุ่งหลบเลยนะจริงๆผมม้วนตัวหลบก็ได้แต่ ผมไม่ค่อยมั่นใจ ตอนนี้เองก็นะครับจริงๆตรงนี้แบบเราฟันได้นะเพราะว่าเออเวลาแกใช้ผงระเบิดเนี่ยแกใช้เวลานานหนึ่งกว่าจะกว่าจะทำเสร็จนะแบบตรงนี้โดนพอดีตรงนี้แกจะตะปบสองรอบต่อนะตรงนี้แค่อันตรายมากนะหลบซ้ายขวาจะดีกว่านะเทียนดีกว่าแบบหลบถอยหลังนะเพราะว่าปกติเวลาถอยหลังมันมักจะโดนผมรู้สึก อืมตรงนี้เวลาผมไม่เหลือละนะตรงนี้ขึ้นเพลิงต่อแล้วตรงนี้ผมก็น่าจะพยายามขึ้นขี่ใช่ผมพยายามจะขึ้นแล้วก็พยายามใช้ท่าไป เล่นจบพอดีไปไม่งั้นนะหมดเวลาละใช่ตอนนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าผมแบบเหลือเวลาอีกสองวินะสิบสี่นาทีห้าสิบแปดวิ นะอันนี้ก็นั่นแหละนะและนั่นคือ Solo Magnamalo โดยใช้ดาบยาวนะ คือผมพูดเลยว่าผมแบบเริ่มมาดีนะใช่ผมรู้สึกอย่างน้อยผมรู้สึกผมแบบเริ่มมาดีผมแค่เดียวจับจังหวะ แบบหาจังหวะเคาน์เตอร์ได้บ่อยอยู่แต่ว่าผมไปตกมาตายตอนแบบหนึ่งผมว่านะแบบผมแค่ได้เล่นแบบโลกไปนะผมรู้สึกใช่ไหมโดยเฉพาะตอนที่แกเหนื่อยอะไรผมรู้สึกว่าผมเล่นโลกไปนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดผมแบบเล่นแบบมีสมาธิกว่านี้ผมน่าจะเล่นจบเร็วกว่านี้อย่างน้อยผมน่าจะจบภายในแบบสิบสี่ สิบสามนาทีผมคิดว่าอย่างน้อยนะ นะจะได้ไปเพราะว่าผมเสียผมแบบไปเสียเวลาตอนแบบตายสองรอบไหมแล้วแบบเออไม่ได้มีเวลาเคาน์เตอร์ต่อ parry ต่อภายในช่วงเวลานั้น นะเออ เสียดายเหมือนกันนะแต่ก็อย่างน้อยก็ผ่านนะมองในดีอย่างน้อยก็ผ่านใช่ไหมเออผมเองก็น่าจะพอละสำหรับการล่าแมกนามาโลนะผมไม่ได้มี ความคิดอยากที่จะเล่นแบบ speedrun นะครับในใน demo นะผมอยากที่จะรอตัวเกมเต็มซะมากกว่านะครับแล้วค่อยไปเล่นอีกทีหนึ่งตอนนั้น นะครับการสงสัยว่าผมจะเล่นอีกไหมนะครับสำหรับตัว demo นี้ส่วนตัวผมคิดว่าผมอยากจะรอเกมเต็มซะมากกว่าเพราะว่าตอนนี้เกมเต็มมันก็เหลือแค่สัปดาห์เดียวใช่มันก็จะมาแล้วผมคิดว่าผมอยากจะไปรอแบบเล่นอีกทีหนึ่งตอนนั้นเลย ถ้าเป็นไปได้ นะพูดถึงอันนี้เองก็เป็นตัวโบนัสวิดีโอเล็กน้อยนะครับที่ผมแบบเล่นไม่ผ่านนะรอบนี้คือรอบที่ผมเล่นไม่ผ่านแต่ว่าผมแบบมาโชว์นิดนึงเพราะว่าตรงนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าแมกนาแกให้เดียวเวลาแกใกล้ตายเนี่ยแกก็จะมีแสดงท่าที่แบบเหมือนแกใกล้ตายเหมือนสังเกตป่ะนะเวลาแบบแกเดินกระเพกนี้นะแล้วก็พยายามที่จะหาจุดนอนประมาณแหละ นะเราจะเห็นได้เหมือนกันว่าแมกนาแกแกมีเหนื่อยแกมีแบบใกล้ตายด้วยเหมือนแบบอารมณ์แบบมีแสดงอาการอยู่ใช่ไหมนะครับอืมเพราะแต่ผมแค่แค่ที่จะโชว์นิดนึงนะครับแต่ก็เท่านี้แหละเราเองก็ไม่มีอะไร นะแล้วพูดถึงเองก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยเหมือนกันที่มาติดตามชมวิดีโอในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็สามารถที่กดไลค์ได้ช่วยเดียวแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่นะในเกมเต็มนะก็ผมใน Remedy Steiner แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
もうい。
ラマサリアロラヒメラトディカフトエアミエレフィアエウレアニアエセリシアラミレナフィフィアレリダレリレア。